ซื้อรถบ้านกับซื้อรถเต็นท์อะไรมีข้อดีและไม่ดีที่แตกต่างกัน วันนี้ผมมีคำตอบครับ
เป็นกรณีที่มีการลงเรื่องราวเอาไว้ค่อนข้างจะเยอะเลย เพราะคนจะซื้อรถเนี่ยนะคุณจิตดี
รถมือสองค่ะ
เออแล้วเขาก็เห็นประกาศขายรถถูกไหมฮะ แล้วก็บอกรถคันนี้ค้างไฟแนนซ์อยู่แค่
ใช่ สี่แสน
นี่
ประกาศขายไว้ สามแสนแปด
คือเขาไปเจอความจริงว่ารถเนี่ยมันค้างไฟแนนซ์เยอะมากคือ สี่แสน แต่คนขายไม่ประกาศบอกจิตดี แล้วก็ไปบอกกับคนจะมาซื้อว่าตอนนี้ค้างไฟแนนซ์แค่ แปดหมื่น เห็นไหมฮะ แต่มันค้าง สี่แสน กว่า นั่นหมายความว่าไอ้เงินก้อนเนี่ยที่ตอนเหมือนกับไปจ่ายเนี่ยนะฮะ ก็จ่ายหลักแสน แล้วยังจะต้องไปโปะไฟแนนซ์อีกเหรอ
ปวดหัวมากครับ เข้าไปดูใน Facebook มานะครับ ก็มีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งนะครับ ก็คือมีทางลูกค้าไปซื้อรถเบนซ์มาคันหนึ่งครับ ตอนที่ไปซื้อมาเขาก็ดูสภาพอะไรดีหมด แต่พอเขาซื้อรถมาปุ๊บ แล้วเขาก็บอกว่ารถคันนี้ครับเคยเกิดอุบัติเหตุหนักขึ้นมา จนทำให้รถคันนี้ต้องแจ้งหลังเล่มทะเบียนว่ารถคันนี้เกิดอุบัติเหตุจนแจ้งหยุดใช้หรืออะไรก็ตาม และเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นนะครับ เกิดขึ้นกับการขายรถในบ้าน หรือทุกคนเรียกว่าขายรถบ้าน รถบ้านขายเอง เจ้าของขายเอง อะไรแบบนี้ครับ และสุดท้ายผู้ซื้อคนนั้นก็โดนคนขายหลอก และไม่สามารถเอาคืนได้ด้วย เขาให้เหตุผลว่าก็ดูรถแล้วสภาพก็ตรงตามที่คุยกัน ก็เลยมีส่วนที่คิดว่านี่การซื้อรถบ้านมันดีหรือไม่ดี วันนี้ครับผมเลยเอาข้อมูลตรงนี้ครับมาคุยกับทุกคนว่าการซื้อรถบ้านหรือรถบ้านกับรถเต็นท์มันแตกต่างกันและเหมือนกันยังไง วันนี้ครับผมเอาสองข้อนี้มาเปรียบเทียบให้ทุกคนฟังครับ มาพูดถึงรถบ้านกันก่อนดีกว่านะครับ รถบ้านในความหมายของทุกคน ผมเชื่อว่ารถบ้านของแต่ละคนความหมายไม่เหมือนกัน งั้นผมเอากลางๆเฉลี่ยจากทุกคนแล้วกันนะครับ เฉลี่ยจากคนซ้ายคนขวาคนหน้าคนหลัง เฉลี่ยแล้วมารถบ้านคืออะไร รถบ้านคือเจ้าของขายเองครับ อันนี้คือรถบ้านแน่นอนเนาะ เจ้าของขายเองก็ชื่อตรงเล่มอันนู่นอันนี้อยู่ตรงนั้นตรงนี้เอาว่ากันไป สองก็คือการขายรถในบ้าน ที่ไม่ใช่รูปแบบเต็นท์รถเลย ที่ไม่ใช่แบบนั้นที่ไม่ใช่ดูไม่มีร้านค้าเนี่ยครับเขาเรียกว่ารถบ้านครับ ข้อที่สามครับคือรถที่ไม่ถูกการยำมาก่อนอ่าการยำคืออะไรไม่ใช่ว่าเดี๋ยวขับไปแล้วแถมหอมแถมผักชีแถมมะนาวแถมปลารถยำไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับการยำรถหมายความว่ารถนี้ต้องไม่เคยเป็นรถแข่งมาก่อนหรือเปล่านะครับอันนี้ในสมมุติให้ฟังนะที่เขานิยามว่ารถบ้านนะต้องไม่เคยการแต่งมาก่อนต้องเครื่องต้องเป็นอย่างนี้รถไม่เคยถูกการตกแต่งอะไรทั้งสิ้นเขาเรียกรถบ้านครับอ่าแบบนี้อันนี้เอาสามข้อหลักๆก่อนงั้นมาดูรถเต็นท์ที่ทุกคนเข้าใจคืออะไรต้องแบบนี้นะครับรถเต็นท์คือรถที่มีหน้าร้านที่เป็นเต็นท์รถครับบางคนก็บอกเป็นเต็นท์รถอ้าวไอ้เต็นท์มันเป็นหลังคาผ้าใบเป็นพลาสติกและที่เป็นหลังคาเหล็กเรียกเต็นท์หรือเปล่า เรียกรวมๆกันนะครับเอาง่ายๆรถเต็นท์คือรถที่อยู่ในร้านที่เขาขายรถครับสองคือไม่ใช่เจ้าของขายเองเขาเรียกว่ารถเต็นท์อันนี้จากนิยามที่ทุกคนเข้าใจนะมาถึงข้อที่สามครับไอ้พวกที่จอดกันเยอะๆมีชื่อร้านมีหน้าร้านจอดเดี๋ยวมีคนมาขายให้อ่านรถเต็นท์อันนี้เข้าใจครับนิยามแบบสองฝั่งแบบนี้ละกันนะครับว่านี่รถบ้านครับนี่รถเต็นท์จับใจความได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงว่าแล้วข้อดีของการซื้อรถบ้านครับและข้อเสียของการซื้อรถบ้านและข้อดีของการซื้อรถเต็นท์และข้อเสียของการซื้อรถเต็นท์มีอะไรบ้างมาครับเดี๋ยวผมจะเล่าต่อจากนี้ไปให้ฟังครับ มาครับเรามาเปรียบเทียบเรื่องของรถบ้านกับรถเต็นท์แตกต่างกันยังไงเอาหัวข้อแรกก่อนเลยดีกว่าครับการรู้สภาพตั้งแต่ต้นอ่ะมาถึงข้อนี้นะครับการรู้สภาพตั้งแต่ต้นหมายความว่าการรู้ประวัติรถว่ารถคันนี้เป็นยังไงนะครับเอาในฝั่งของรถบ้านก่อนโอเคแล้วครับถ้าคุณเป็นเจ้าของรถตั้งแต่ป้ายแดงจะบอกว่าไม่รู้จักประวัติรถเลยคงเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับแน่นอนครับรู้จักประวัติรถแต่ผมไม่ได้พูดถึงว่าเขาจะดูแลรถดีหรือเปล่านะครับผมหมายว่ารู้ประวัติรถรู้อยู่ในใจแต่จะพูดออกมาหรือไม่คนละเรื่องกันแต่พูดแค่ว่ารู้ประวัติรถตั้งแต่ป้ายแดงใช่ครับถูกต้องครับมาถึงฝั่งรถเต็นท์กันบ้างครับรถเต็นท์ไม่รู้ประวัติรถแน่นอนครับเพราะเขาเป็นรถมือสองถูกไหมพี่เขาไปซื้อรถมาเนี่ยรถเขาอยู่มือสองไม่รู้ประวัติเขาใช้ความชำนาญในการดูรถเท่านั้นเอง นี่แหละครับสิ่งที่มันแตกต่างกันนะใช้ความชำนาญในการดูรถว่ารถคันนี้ประวัติเป็นยังไงเอาพูดถึงเรื่องภายนอกก่อนชนไม่ชนนู่นนี่นั่นทำสีชิ้นไหนไม่ชิ้นไหนก็ว่ากันไปนี่คือการรู้ประวัติรถครับมาถึงข้อที่สองครับในเรื่องของราคาเอาฝั่งรถบ้านก่อนนะครับหลายคนก็จะบอกโอ้ยรถบ้านเนี่ยแหละถูกรถบ้านยังไงก็ถูก ไอ้รถเต็นท์เนี่ยโอ้ยแพงหูฉีกเลย <laughs> ท่านครับต้องคุยแบบนี้นะครับไอ้คนขายรถบ้านที่ท่านเชื่อแบบนั้นนะครับก็อยากได้ราคาสูงๆเหมือนกันครับ แน่นอนครับในฝั่งของเต็นท์รถเขาก็ต้องบริหารจัดการว่าไอ้ซื้อรถเต็นท์เนี่ยมันต้องมีกำไรเท่านี้ถึงจะคุ้มไม่คุ้มในรูปแบบของเขาเปรียบเทียบปลายทางแล้วราคาค่อนข้างใกล้เคียงกันเลยนะครับแตกต่างกันเล็กน้อยเท่านั้นเองบางที่ก็อาจจะแตกต่างกันสัก สามเปอร์เซ็นต์ เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสมมุติให้ฟังผมคงเปรียบเทียบไม่ได้แต่จะพูดถึงเรื่องราคาโอเคแล้วครับว่ารถบ้านมีถูกไหมมีครับ รถเต็นท์มีถูกไหมก็มีเหมือนกันครับฉะนั้นในเรื่องของราคาผมเชื่อว่ามันค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับมาถึงในหัวข้อต่อมาครับสภาพรถครับอ่ะเรามาคุยถึงเรื่องสภาพรถเป็นหลักก่อนละกันนะครับ คุณตอบผมได้ไหมครับว่ารถบ้านจะไม่เคยชนมาก่อนหน้านี้เลย ตอบได้ไหมครับ งั้นเอาใหม่นะครับ และรถเต็นท์ตั้งแต่เกิดมาเป็นรถเนี่ยตั้งแต่ฉันเกิดมาเป็นรถเนี่ยแล้วมีมนุษย์ขึ้นไปขับเนี่ยมันจะไม่เคยชนมาก่อนเลยตอบได้ไหมครับ ใช่ครับฉะนั้นรถบ้านกับรถเต็นท์ไม่ได้บ่งบอกว่าสภาพที่ไหนดีกว่ากันนะครับคำถามต่อมานะครับคุณจะทราบได้ทราบไม่ได้ขึ้นอยู่กับความชำนาญในการดูรถของคุณหากวันนี้เราเปรียบเทียบกันคุณจะต้องซื้อรถคันหนึ่งครับหนึ่งเข้าไปดูในบ้านเขาเลยโอ้นี่รถบ้านจ้าเยี่ยมเลยบรรยากาศบ้านเลยมีหมามีแมวมีแม่บ้านมีคนรับใช้เดินมารับต้อนรับอย่างดีเลยรถบ้านจ้า ถ้าเขาจริงใจกับคุณครับก็อาจจะบอกทั้งหมดเลยก็ได้ และถ้าสมมุติเขาเป็นคนที่ไม่จริงใจเลยครับ คุณรู้สภาพไหมครับถ้าหากว่าคุณไม่ได้ชำนาญในเรื่องของการดูรถหรือสภาพรถนั่นเองครับถ้าคุณไม่ชำนาญเรื่องนี้ ยังไงครับ <laughs> รถชนมาสมมติชนมายับครึ่งคันไม่มีชนนี่หนูนี่รถบ้านแท้ๆรถบ้านแท้ๆเลย เป็นไงฮะรถบ้านแท้ๆเลยชนมายับครึ่งคัน คุณก็จ่ายตังค์ซื้อครับแต่ว่าในโซนต่อมาฝั่งทางด้านขวาครับที่ผมเรียกว่ารถเต็นท์ต้องดูแบบนี้นะครับหากว่าเขาเองซื้อรถมาและรถเขาชนหนักมากๆมา และถ้าหากว่าเขามาหลอกขายคุณสิ่งที่จะตามเขามาครับหนึ่งเรื่องของเครดิตของโชว์รูมเขาหรือเต็นท์รถเขาไม่มีแน่นอนครับสองการบอกต่อที่ไม่ดีเกิดขึ้นแน่นอนครับ สามครับไอ้พวกเนี้ยครับ ถ้าหากว่าเขาเป็นคนจริงใจทำธุรกิจจริงใจเขาก็จะบอกหมดหรือเขาก็อาจจะไม่ซื้อเลยด้วยซ้ำฉะนั้นมันจะต้องมีเครดิตรับรองเต็นท์รถเขาอยู่สิ่งที่เขาพูดออกไปมันต้องเป็นเครดิตอันนี้พูดถึงฝั่งในคนดีก่อนนะครับแต่ถ้าสมมติเป็นเต็นท์รถไม่ดีก็หลอกขายโอ้รถไม่มีชนนู่นนี่นั่นแสดงว่ารถบ้าน กับรถเต็นท์ ถ้ามันเจอคนดีเหมือนกันนะครับมันก็โอเค แต่ถ้ามันเจอคนที่ไม่ดีเหมือนกันก็จะถูกตัดกันออกไปใช่ไหมครับใช่ครับแต่ในส่วนต่อมาครับฝั่งขวาเนี่ยครับมันมีคปภ.ดูแลครับดูแลใครครับดูแลผู้บริโภคครับถ้าหากว่านู่นนี่นั่นคุณสามารถฟ้องคปภ.ได้เลยครับมาแจ้งความจับไอ้ตัวนี้ได้แต่อันนี้เป็นรถบ้านนะครับเขาไม่ได้ทำธุรกิจนะครับ แจ้งความได้ไม่ได้ก็ยังไม่รู้เลยนะครับคปภ.จะดูแลได้ไม่รู้เลยนะครับแต่ถ้าเขาว่าแอบอ้างมาได้ว่าก็คุณดูรถแล้วพึงพอใจในสภาพเซ็นรับไปก็จบครับ นี่ไงครับผมถึงบอกว่าการดูรถที่เชี่ยวชาญนั้นก็สำคัญการที่มีโชว์รูมรถเป็นเต็นท์รถครับผ่านตาคนที่ชำนาญมาแล้วหนึ่งรอบผ่านตาคนในหนึ่งรอบผมว่าสองรอบก็น่าจะดีกว่าใช่ไหมครับ ถึงเรื่องต่อมาครับจรรยาบรรณในการขายครับต้องคุยแบบนี้ครับรถบ้านนะคุณนะรถบ้าน คุณขายไปเนี่ยฝั่งนี้รับประกันแบบสุดเลยสุดอะไรฮะสุดสายตาฮะ <laughs> รับประกันแบบสุดสุดก็จริงครับสุดสายตา คุณถอยหลังออกจากบ้านเขาขับไปปุ๊บเลี้ยวซ้ายไอ้น้องพังนะนี่ <laughs> ครับพี่ก็ตามสภาพไงครับขายตามสภาพพี่ <laughs> รถบ้านขายตามสภาพพี่ พี่ดูเอาเลยพี่ดูเอาเลยเลยรถบ้านขายตามสภาพพี่ขายตามสภาพ <laughs> รถบ้าน <laughs> เรียบร้อยครับซ่อมไม่หยุดเลยครับ ในมุมต่อมาครับถ้าเป็นโชว์รูมรถหรือเต็นท์รถครับกลัวมากเรื่องนี้หนึ่งต้องมีรับประกันหลังการขายครับแน่นอนไม่งั้นมันอยู่กันไม่ได้แข่งขันกันขนาดนี้มีรับประกันหลังการขายครับเต็นท์รถหรือโชว์รูมรถคุณเอาออกไปปั๊บ เฮ้ยน้องเสียมานี่ เดี๋ยวซ่อมให้พี่เดี๋ยวดูแลให้ เฮ้ยน้องเสีย คุยกันไว้กี่เดือนนะเดือนนึงอ่ะมาเสียเปลี่ยนให้ไฟท้ายเสียเปลี่ยนให้นี่เป็นไงนี่แหละครับและนี่คือโชว์รูมรถหรือเต็นท์รถครับเขาก็จะดูแลหลังการขายแบบนี้และนี่คือจรรยาบรรณของการขายนะครับบางคนก็มีจรรยาบรรณดีครับโอ้พูดความจริงทั้งหมดก็คงไม่เถียงกันนะครับแต่โชว์รูมรถอันนี้อันนี้ที่ผมพูดตรงนี้นะครับผมเปรียบเทียบในคนดีและคนดีเหมือนกันและถ้าเจอคนไม่ดีและคนไม่ดีเหมือนกันฉะนั้นผมถึงบอกครับว่าสุดท้ายแล้วมันขึ้นอยู่กับว่าใครที่เป็นคนขายคุณนั่นเองนะครับในส่วนเรื่องต่อมาครับการซื้อขายรถบ้านกับเต็นท์รถนะครับมีข้อแตกต่างกันหนึ่งเรื่องโดยที่หลายๆคนยังไม่รู้ในกรณีที่ต้องจัดไฟแนนซ์นะครับเรามาคุยถึงเรื่องว่าในกรณีจัดไฟแนนซ์ถ้าหากว่าคุณไม่ได้ซื้อสดก็ฉันไม่มีตังค์ซื้อสดฉันจะจัดไฟแนนซ์หรือฉันก็มีตังค์เงินแล้วแต่ฉันจะเอาตังค์ไปทำอย่างอื่นไม่มีใครว่าฮะการจัดไฟแนนซ์ถ้าหากว่าเป็นรถบ้านคุณต้องหาไปเองนะครับ คุณต้องหาไปเองเผลอๆต้องจับมือกันไปที่บริษัทแม่เขาเช่นสีเหลืองสีแดงสีเขียวสีชมพูสีม่วงก็ว่ากันไปคุณไปจัดสีไหนก็แล้วแต่คุณต้องจับมือเอารถไปด้วยไปถ่ายลงถ่ายรูปแล้วแต่คุณครับ แต่ถ้าการจัดไฟแนนซ์ในฝั่งของเต็นท์รถไม่ต้องไปไหนจ้าพี่จ๋าไม่ต้องไปนั่งตีพุงอยู่บ้านเลยนั่งเกากระเจียวได้เลยพี่อยู่บ้านเลยเดี๋ยวมีคนมา ถึงบ้านได้เลยครับคุณแค่เตรียมเอกสารหรือก็อาจจะไปที่เต็นท์รถเขาหรือไปที่โชว์รูมเขาก็เซ็นได้เลยครับ อันนี้ครับนี่คือการบริการของไฟแนนซ์อย่างแรกนะครับประเด็นเรื่องต่อมาครับเรื่องของดอกเบี้ยครับอ่ะคุยกันแบบนี้นะครับทุกท่านทุกท่านหลายท่านอาจจะยังไม่รู้เรื่องนี้นะครับผมเองไม่กล้า confirm ว่าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ในส่วนเรื่องดอกเบี้ยครับถ้าหากว่าคุณจัดไฟแนนซ์แบบรถบ้านรถบ้านสำหรับผมนะหมายความว่าเจ้าของรถพาผู้ซื้อไปจัดไฟแนนซ์กันเองจะมีอัตราดอกเบี้ยที่สูงกว่าโชว์รูมรถหรือ dealer ครับต้องคุยแบบนี้ครับผมเคยเอาดอกเบี้ยมาเทียบกันนะครับตั้งแต่หลายๆธนาคารด้วยกันนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นและเอาดอกเบี้ยของฝั่งโชว์รูมรถหรือเต็นท์รถมาเทียบกันในฝั่งของเต็นท์รถหรือโชว์รูมรถนะครับมีอัตราดอกเบี้ยที่ถูกกว่าถามว่าทำทำไมครับต้องคุยแบบนี้ครับถ้าหากว่าคุณเป็นคนปล่อยเงินกู้ฟังดีๆนะครับถ้าหากว่าคุณเป็นคนปล่อยเงินกู้ไอ้ฝั่งซ้ายเนี่ยนานๆมาทีฟังนะนานๆมาที ไอ้ฝั่งขวาที่เรียกว่าเต็นท์รถเนี่ยมีให้จัดไฟแนนซ์ทุกวัน และคู่แข่งของคุณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า สิบ คุณดูดีนะ ไออันสีเขียวดอกเบี้ย สองจุดห้า สมมุตินะ สองจุดห้า อันสีแดงดอกเบี้ย สามจุดศูนย์ ไออันสีส้มดอกเบี้ย สามจุดห้า ไออันสีม่วงดอกเบี้ย สองจุด ศูนย์ศูนย์ แน่นอนครับ โชว์รูมรถก็จะหาลูกค้ามาจัดไฟแนนซ์ใช่ไหมมาซื้อรถก็จัดไฟแนนซ์เนาะมาซื้อเสร็จปุ๊บเอ้าไอ้ดอกเบี้ยตรงนี้มองไปมองมาเอ้าถูกสุดพี่เลือกอันไหนพี่เลือกเอาเอาสีม่วงใช่ไหมพี่อ่ะเอาสีม่วงใส่ไปให้ดอกเบี้ย สองจุดศูนย์ศูนย์ ครับ ไออันสีส้มๆที่เราคุยเมื่อกี้ดอกเบี้ยเท่าไหร่จำไม่ได้นะเอาเห็นแล้วฉันสู้ไม่ได้ฉันอยู่ไม่ได้ สามจุดศูนย์ศูนย์ อยู่ไม่ได้แล้วต้องปรับอัตราดอกเบี้ยลงมาสู้กับสีม่วงไงฮะ เดี๋ยวไหมพอปรับดอกเบี้ยอัตราดอกเบี้ยลงมาสู้กับสีม่วงมันเลยทำให้อัตราดอกเบี้ยฝั่งนี้ครับมีการแข่งขันกันเกิดขึ้นพอมีการแข่งขันเกิดขึ้นใครดอกเบี้ยถูกกว่าเอาลูกค้าไปแต่ไอ้ฝั่งซ้ายที่เรียกรถบ้านนานๆมาทีถ้าหากว่าคุณเป็นเจ้าของเงินนะครับทั้งสองฝั่งนานๆมาทีกับมีแบบนี้ทุกวันมีลูกค้าทุกวันคุณจะทำการตลาดกับฝั่งไหนครับคุณจะลงทุนกับฝั่งไหนครับฝั่งซ้ายที่นานๆมาทีหรือฝั่งขวาฮะฉะนั้นการที่เป็น dealer อย่างพวกเราหรือเป็นเต็นท์รถอย่างพวกเราครับมีสิทธิ์ในการใช้ดอกเบี้ยพิเศษได้ด้วย และยิ่งแข่งขันสูงฝั่งนี้ก็ลดลงครับเพื่อผลประโยชน์ใครเพื่อผลประโยชน์กับลูกค้าของเราไงครับ ทุกคนมองภาพออกใช่ไหมครับเพราะธนาคารอยู่ได้เพราะดอกเบี้ยนะครับเอาดอกเบี้ยนี่แหละครับเป็นกำไรเพื่อเลี้ยงดูพนักงานของธนาคารแต่ละที่แต่ถ้าเขาไม่มีลูกค้าเข้ามาจัดไฟแนนซ์กับเขาแล้วเขาก็ไม่ได้ดอกเบี้ยครับฉะนั้นเขาต้องทำยังไงได้จูงใจเต็นท์รถให้ได้เยอะที่สุดฉะนั้นเรื่องของการลดราคาการลดดอกเบี้ยก็เกิดขึ้นทำให้เต็นท์รถได้ดอกเบี้ยที่ถูกกว่าชาวบ้านนั่นเองครับคุณฝั่งซ้ายไปเลยจ้าดอกเบี้ยแพงน้อยนี่นะฝั่งขวาเนี่ยดอกเบี้ยถูกน้อยเอาว่ากันไปคุณจะซื้อที่ไหนก็แล้วแต่ในส่วนต่อมาครับยอดการจัดไฟแนนซ์ครับยอดการจัดไฟแนนซ์หรือการปล่อยกู้รถยนต์ครับสมมุติว่ารถบ้านนะสมมุติรถบ้านราคาปล่อยที่หนึ่งล้านบาทสมมุตินะครับรถบ้านผมยังย้ำรถบ้านคือลูกค้าที่ขายเองกับคนซื้อจับมือไปจัดไฟแนนซ์กับทางธนาคารนะครับสมมุติว่าการปล่อยเงินกู้ที่หนึ่งล้านบาทโดยที่มีรถคันนี้เป็นตัวประกันนะหนึ่งล้านบาทแต่พอเป็นฝั่งของโชว์รูมรถครับมันอยู่ที่หลายอย่างด้วยกันผมจะพูดได้วันนี้ก็คงไม่หมดแล้วนะครับเอาว่าเรามีสิทธิพิเศษหลายอย่าง ในการเพิ่มจากหนึ่งล้านเป็นหนึ่งล้านหนึ่งแสนได้ไหม เป็นหนึ่งล้านสองแสนได้ไหมเป็นหนึ่งล้านสามแสนได้ไหม แบบนี้ครับเรามีสิทธิ์อยู่ในมือเนื่องจากอะไรอย่างที่ผมบอกไปข้างต้นครับเราเป็น dealer ครับฉะนั้นทางธนาคารก็จะให้สิทธิพิเศษบางส่วนกับเราเพื่อที่ให้เราไปหาลูกค้าเพิ่มเติม ฉะนั้นถ้าสมมติรถคันนี้มีการขายกันอยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนบาทฝั่งรถบ้านต้องดาวห้าแสนครับแน่นอนฮะฝั่งดาวเลยพี่ห้าแสน เพราะคุณสามารถจัดไฟแนนซ์ได้แค่ล้านเดียวในฝั่งของรถบ้านครับ แต่พอเป็นฝั่งของเต็นท์รถนะครับคุณดาวแค่สองแสนครับเพราะคุณจัดไฟแนนซ์ได้หนึ่งล้านสามแสนบาท นี่แหละครับมันเป็นเหตุผลว่ารถบ้านกับรถเต็นท์ มันดีและแตกต่างกันยังไงผมคงจะไม่สรุปแน่นอนนะครับว่ารถบ้านดีกว่าหรือว่ารถเต็นท์ดีกว่าแต่ผมจะสรุปกับทุกคนแบบนี้ครับว่า <laughs> เดี๋ยวตัดไปช่วงหน้าก่อนนะครับ ผมต้องสรุปแบบนี้นะครับทุกคนว่าคุณจะซื้อรถที่ไหนก็ได้ครับรถบ้านก็ได้จริงๆแล้วครับรถเต็นท์ก็ได้ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับว่าคุณจะซื้อที่ไหนแต่ต้องดูก่อนนะครับว่าซื้อกับใครดูดีๆครับจริงๆนะปัจจุบันมีหลักการเรียนการสอนเยอะมากในการดูรถนะครับแต่เอาอย่างนี้ครับถ้าหากว่าคุณจะดูรถและมั่นใจนะครับผมแนะนำนะครับอันนี้ในฐานะเราไม่ใช่เต็นท์รถนะผมแนะนำแบบในฐานะผมเป็นน้องชายคนนึงเป็นเพื่อนกับมึงอ่ะเป็นพี่มึงแล้วกันเป็นอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับพี่ๆและก็ทุกท่านแล้วกันนะครับคือผมขออนุญาตแนะนำว่าซื้อรถกับใครก็ได้ที่หนึ่งดูแล้วเขามีหลักแหล่งครับ สองน่าเชื่อถือแบบสูงสุดครับสามมีตัวตนในสังคมครับ สี่ดูสภาพรถให้สวยงามด้วยครับการซื้อรถที่ดีอย่าเอาราคาเป็นที่ตั้งผมย้ำนะครับว่าอย่าเอาราคาเป็นที่ตั้งการซื้อรถที่ดีเอาสภาพรถและคนขายก่อนดีกว่าเป็นที่ตั้งและในฝั่งของรถเต็นท์ครับแน่นอนครับผมเชื่อว่าณปัจจุบันหลายๆเต็นท์ก็มีตัวตนทางสังคมต้องคุยแบบนี้นะครับไม่ใช่ว่าอุ้ยเต็นท์รถเล็กๆมันก็มีนะเอาจริงๆผมต้องบอกทุกๆอาชีพมันมีมิจฉาชีพอยู่นั้นอยู่แล้วนะครับคำว่ามิจฉาชีพสำหรับผมนะก็คือการที่เขามาหลอกลวงใครสักคนแต่ครับบางคนบางกลุ่มไม่ใช่มิจฉาชีพครับแต่เป็นคนไม่มีสปิริตครับมันแตกต่างกันนะเว้ยระหว่างคนที่มิจฉาชีพกับคนไม่มีสปิริตคนไม่มีสปิริตคืออะไรครับก็รถกูนี่ก็โอนได้ปกติกูไม่ใช่มาหลอกขายมึงรถไม่ได้สวมทะเบียนรถไม่ใช่รถผีรถไม่ใช่รถชน แต่รถกูอ่ะไม่รับผิดชอบมึงไงมึงก็ซื้อเรื่องของมึงดิเออแบบแบบนี้ก็มีครับในลักษณะของเต็นท์รถหรือโชว์รูมรถมีครับการตั้งร้านมาก็เยอะแยะทั่วไปไม่อยากเอ่ยชื่อช่างแม่งแล้วกันนะครับแต่ปัญหาคือณปัจจุบันครับการมีตัวตนเช่นมี Facebook มีไลน์ที่ชัดเจนมี YouTube มีอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็สามารถแสดงความน่าเชื่อถือให้คุณได้แน่นอนครับคนกลุ่มนี้เขาเข้ามาแล้วเพื่ออยากพัฒนาอยากทำให้ร้านเขาเติบโตขึ้นไปในทุกๆร้านนะครับผมไม่ได้หมายความว่าร้านใดร้านหนึ่งนะในทุกๆร้าน และเขาก็จะมีความรับผิดชอบหรือสปิริตสูงเช่นกันครับเพราะถ้าหากว่าเขาหายไปก็ยังมี Facebook อะไรตามได้อยู่ครับอันนี้ก็ก็ต้องดูดีๆนะครับอันนี้ผมแนะนำนะและนี่คือวิธีการเลือกซื้อรถในปัจจุบันนะไม่ใช่เลือกแค่ตัวรถอย่างเดียวนะเลือกดูหลายๆอย่างของเขาด้วยผมเชื่อว่าหลายๆเต็นท์ด้วยกันนะครับหลายๆเต็นท์ด้วยกันราคารถค่อนข้างใกล้เคียงครับแตกต่างกันสักนิดหน่อยราคารถถูกไม่ใช่ว่าคุณจะเจอรถที่ดีและราคารถแพงก็ไม่ใช่ว่าเจอรถที่ดีเสมอไปฉะนั้นนะครับลองดูหลายๆอย่างองค์ประกอบคุณเองก็ต้องมีพื้นฐานความรู้ในการดูรถถ้าหากไม่มีความรู้เลยนะครับสื่อการเรียนการสอนในมือถือของคุณใน YouTube ของคุณในคอมพิวเตอร์ของคุณก็เยอะแยะมากมายติดตัวไว้สักนิดนึงครับไม่ใช่ว่าจะไปโดนเขาหลอกกันง่ายๆผมสรุปทั้งหมดแบบนี้ครับว่าที่พูดมาทั้งหมดไม่ได้เอาความดีความชอบเข้าตัวนะเว้ยต้องคุยก่อนมึงไม่ต้องไปซื้อกับกูก็ได้ไปซื้อที่ไหนก็ได้แต่แค่กำลังจะบอกว่ารถบ้านใช่มีถูกไหมมีก็ไม่เถียงแต่ถ้าคุณไม่มี skill การดูรถอ่ะ เรียบร้อยนะโดนเหมือนกันนะมีการมี skill ติดตัวไว้ดีครับไม่สำคัญว่าคุณจะซื้อรถบ้านหรือรถเต็นท์เพราะรถเต็นท์ก็ซื้อมาจากที่บ้านเหมือนกันครับพี่เข้าใจใช่ไหมครับเพราะรถเต็นท์ก็ซื้อมาจากที่บ้านแต่เขาซื้อมาเสร็จปุ๊บเขาถือความเสี่ยงอยู่ในมือแทนคุณครับฉะนั้นกำไรที่เขาได้มันก็สมควรที่เขาจะต้องได้อยู่แล้วถูกต้องนะครับอย่าเลยครับอย่าไปซื้อรถเพราะราคาเลยเพราะเห็นมานักต่อนักแล้วครับว่าการซื้อรถด้วยราคา ก็โดนหลอกมาไม่น้อยเหมือนกันนะครับถ้าหากว่าใครตั้งปณิธานว่าฉันอยากได้รถที่ดี เอารถมาเป็นที่ตั้งเอาคุณภาพรถมาเป็นที่ตั้งเชื่อไหมครับ คนในนี้ถ้ามีร้อยคนถ้าเปรียบเทียบกับเอาราคาเป็นที่ตั้งนะ ซื้อรถเพราะราคาหนึ่งร้อยคนซื้อรถเพราะคุณภาพหนึ่งร้อยคน ลองคิดดีๆนะครับใครโดนหลอกมากกว่ากันครับ แน่นอนครับค่าเฉลี่ยของการโดนหลอกในนี้โอ้โหหลายสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ค่าเฉลี่ยของการโดนหลอกในการที่เราเอาคุณภาพเป็นที่ตั้งค่าเฉลี่ยของการโดนหลอกเต็มที่นะผมว่าหลักไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยซ้ำนะครับเพราะเขาเอาคุณภาพรถเป็นที่ตั้งอยู่ที่โจทย์ของคุณครับอยากซื้อรถถูกเรียนเชิญครับอยากซื้อรถเพื่อคุณภาพเรียนเชิญครับมีหลายๆที่ให้เลือกละกันนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณการติดตามดีๆแบบนี้ครับแล้วเจอเจอกันใหม่ในทุกๆวันอาทิตย์ครับ เราเองก็เป็นโชว์รูมขายรถนะครับถ้าหากเขาอยากจะซื้อรถกับเราที่มีคุณภาพ ผมมีครบหรือเปล่าตามที่ผมพูดมาลองพิจารณาดูนะครับฝากเนื้อฝากตัวไว้ในซอกฟันไว้ในอ้อมใจของทุกท่านด้วยเจอเจอกันใหม่วันอาทิตย์หน้ากับรายการนี้ครับเหมือนไม่มีสาระวันนี้ขอตัวลาครับสวัสดีครับ